ฉันในเมื่อก่อน
วันแรกที่ผมย้อนกลับมาทำงานการเมือง ก็เพราะข่าวว่าผมจะไปอยู่พลังประชารัฐ
อ่า
แล้วผมนั่งดูโทรทัศน์พอครบเจ็ดวันเท่านั้นนะผมก็ออกมาแถลงข่าวว่าผมไม่ไปอยู่พลังประชารัฐและไม่เคยคิดจะไปอยู่เลย
อ่า
จะไปร่วมกับพรรคพลังประชารัฐไหมคะ
คำตอบนะฮะ ไม่ร่วม ชัดเจนไหมฮะ
และฉันในตอนนี้
ก็มติของพรรคบอกว่าไม่ร่วมผมก็ตอบว่าไม่ร่วมฮะ แต่ท่านไม่ได้เอาท่อนท้ายฮะของคำพูดไปใส่ฮะนั่นคือคำว่าอะไรฮะ ผมฝากไปเรียนพลเอกประยุทธ์ด้วยนะ ผมไม่สามารถร่วมอุดมการณ์กับท่านได้ ผมเน้นไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา